สวัสดีครับอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจปิดวิดีโอนี้ วิดีโอนี้อาจจะมีความยาวสักประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะครับ แต่ผมอยากจะให้คุณดูมันให้จบเสียก่อน เพราะวิดีโอนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปเลยก็ได้ครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าคุณตั้งใจฟังผมจนจบ แล้วมันทำให้คุณมองเห็นช่องทางหรืออนาคตที่ดีขึ้น มองเห็นวิธีการแก้ไขปัญหาทางการเงินของคุณ มันทำให้คุณมองเห็นลู่ทางที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นครับ ในโลกใบนี้มนุษย์ต้องการแต่เพียงความสุขเท่านั้นแหละครับ แล้วความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีองค์ประกอบครบสามอย่างครับ คือหนึ่งมีเวลา สองมีสุขภาพที่ดี และสามมีการเงินที่ดีครับ แต่เราจะมีสิ่งเหล่านี้พร้อมกันได้อย่างไร ผมสามารถช่วยคุณได้ครับ ถ้าคุณสนใจเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อจตุพรแพทย์เก่ง เพื่อนๆในทีมงานเรียกผมว่าโค้ชหมีครับ การศึกษากำลังศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาเศรษฐศาสตร์ เอกการจัดการมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ปัจจุบันทำธุรกิจออนไลน์กับระบบ Elite-SSC และเป็นโค้ชสอนทำการตลาดออนไลน์ให้กับบุคคลทั่วไปอีกด้วย สำหรับช่องทางการติดต่อผม สามารถติดต่อผมได้จากข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเราทำความรู้จักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมมีคำถามมาถามคุณสักห้าคำถามครับ ลองตอบในใจดูนะครับ ตอบแบบไม่โกหกตัวเองเลย หนึ่งครับ คุณเบื่อไหมครับ กับงานเดิมๆ ชีวิตเดิมๆ ที่ต้องทนทำอยู่ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี สองครับ เป็นหนี้ก้อนโต และไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่วัน กี่เดือน กี่ปี ถึงจะใช้มันหมดครับ สามครับ คุณเบื่อไหมครับ ที่จะต้องมานั่งทำตามความฝันให้กับคนอื่นอีกแล้ว ผมชอบคำพูดอยู่คำหนึ่งนะครับ เคยมีคนบอกผมเอาไว้ว่า ถ้าวันนี้คุณยังไม่ยอมทำตามความฝันให้กับตัวคุณเอง วันหนึ่งจะมีคนมาจ้างคุณไปทำตามความฝันให้กับเขา สี่ครับ งานที่ทำอยู่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตของคุณ คุณคิดว่าสิ่งที่ทนทำอยู่ทุกวันคงไม่สามารถตอบโจทย์ความฝันให้กับคุณได้อย่างแน่นอน ไม่สามารถทำให้คุณได้ในสิ่งที่ต้องการ ห้าครับ คุณเคยคิดไหมครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นลูกจ้างที่ดี อีกสิบปีคุณจะได้อะไรครับ ถ้าคำตอบของคุณคือ ใช่ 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 แล้วก็ใช่ มันใช่ที่สุด ใช่ครับ ผมก็เคยเป็นคนหนึ่ง ที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกับคุณครับ แต่ผมมีวิธีการที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกจากภาระและปัญหาเหล่านี้ได้ครับ คุณสนใจที่จะเรียนรู้มันไหมครับ ผมเคยเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ใช้ชีวิตหาเช้ากินค่ำ เช้าทำงานแปดโมง เย็นเลิกงานห้าโมง ทำโอที ทำอยู่อย่างนี้ แล้ววันหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่าชีวิตแบบนี้มันไม่สามารถตอบโจทย์ชีวิตของผมได้จริงๆ ไม่สามารถทำให้ผมมี ไม่สามารถทำให้ผมเป็นได้อย่างที่ผมต้องการ ผม จึงคิดว่าผมไม่อยากมีชีวิตบนแพลตฟอร์มเดียวกับคนอื่นอีกแล้ว เรียนมา ยี่สิบ ปีครับ ทำงาน สี่สิบ ปี อายุ หกสิบ เกษียณ หลังจากนั้นเอาเงินที่ตัวเองทำงานและเก็บออมมาทั้งชีวิตไปใช้จ่ายในโรงพยาบาลแล้วก็ตายอย่างไร้ค่าครับ ผมจึงรู้สึกว่าผมต้องมองหาโอกาสดีๆกว่านี้ และนี่ครับคือสิ่งที่ผมอยากจะมอบโอกาสนี้ให้กับเพื่อนๆครับ นี่ครับคือหนึ่งตัวอย่างของผู้ที่ใช้ระบบ Elite SSC ของเราทำงานผ่านระบบออนไลน์ วันเดียวครับสามารถสร้างรายได้ไปถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เพื่อนๆว่ามันเยอะไหมครับ และนี่ครับคืออีกหนึ่งตัวอย่างครับของผู้ที่ใช้ระบบ Elite SSC ของเราทำงานผ่านระบบออนไลน์ครับเพียงวันละ สองถึงสี่ ชั่วโมง เดือนเดียวครับ รับไปถึง สองหมื่นหนึ่งพัน บาท slow life ไปวันๆครับ ต้องบอกก่อนนะครับ คุณคนนี้เขาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีครับ สามารถใช้ระบบ Elite SSC ของเราทำงานผ่านระบบออนไลน์ และสร้างรายได้ให้เขา โดยที่เขาไม่ต้องทำงานเยอะ ไม่ต้องทำงานมาก ไม่ต้องเสียสุขภาพ แล้วก็มีเวลาที่จะใช้ชีวิตได้อย่างที่เขาต้องการครับ และนี่ครับคืออีกหนึ่งตัวอย่างของผู้ที่ใช้ระบบ Elite SSC ของเรา ซึ่งพี่กรณิตทวีกิจการเป็นรุ่นพี่ของผมเองครับ ปีเดียวสามารถสร้างรายได้ไปถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท เพื่อนๆว่ามันเยอะไหมครับ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผู้ที่ต้องการเข้ามาใช้ระบบของเรา ผมมีคำเตือนก่อนนะครับ หนึ่งครับ ระบบของเราไม่เหมาะกับผู้ที่อยากรวยทางลัด รวยเร็วหรือรอผลพลอยได้จากผู้อื่น สองครับ ระบบของเราไม่เหมาะกับผู้ที่อยากรวยแต่ไม่อยากทำงาน ก่อนอื่นผมต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ ที่สบายก่อนแล้วสบายทีหลัง มีแต่ลำบากไปหาสบายครับ ถ้าคุณอยากรวยแต่ไม่อยากทำงาน ผมแนะนำวิธีง่ายๆสามวิธีนะครับ หนึ่งครับ คุณซื้อหวยครับ แล้วก็รอลุ้นเอางวดที่หนึ่งกับงวดที่สิบหก ถ้าไม่ถูกก็รอลุ้นใหม่งวดหน้าครับ สองครับ รอมรดกจากคุณพ่อคุณแม่คุณ ถ้าบ้านคุณรวยอยู่แล้ว และสามครับ ส่งรางวัลชิงโชค ถ้าคุณมีโอกาสอาจจะได้รับรางวัลแจ็คพอตก็ได้นะครับ สามครับ ระบบของเราไม่เหมาะกับผู้ที่มีอคติกับการทำงานบนโลกออนไลน์ หรือ upline ที่คอยให้คำแนะนำปรึกษา เพราะระบบของเราทำงานกันเป็นทีมครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆก็คือ ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ แต่สิ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนก็คือความคิดของคนเรานี่แหละครับ ธุรกิจมากมายและบุคคลมากมายที่นำเอาธุรกิจมาทำบนโลกออนไลน์ และสามารถกอบโกยเงินได้มหาศาล ซึ่งหลายๆคนนั้นยังคิดว่าระบบออนไลน์นั้นมันหลอกลวงมันไม่น่าทำ เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะสามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ ผมบอกได้เลยครับ ไม่เหมาะกับคุณเป็นอันขาด สี่ครับ ระบบของเราไม่เหมาะกับผู้ที่ไม่กล้าลงทุนให้กับสิ่งใหม่ๆ ชอบทำแต่สิ่งเดิมๆ และก็ได้แต่ผลลัพธ์เดิมๆครับ โรเบิร์ตไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังของโลกครับ เคยบอกเอาไว้ว่าคนที่ทำแต่สิ่งเดิมๆแต่คาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆคือคนที่เสียสติครับแล้วคุณล่ะครับ เป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าครับ สุดท้ายครับระบบของเรานี้ไม่มีใครสามารถการันตีความสำเร็จของคุณได้นอกจากตัวคุณเองเพราะสิ่งที่เราให้คุณได้คือวิธีการที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเท่านั้นครับแต่คนที่ต้องลงมือทำคือตัวคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับพอจะมองเห็นโอกาสหรือลู่ทางที่จะทำตามความฝันของคุณเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้บ้างหรือยังครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจและมองเห็นโอกาสที่เพื่อนๆจะได้รับนี้ สามารถเรียนรู้จากคลิปวิดีโอด้านล่างที่ผมจัดไว้ให้ถัดไปนี้ได้เลยครับหรือสามารถคลิกเข้าไปลงทะเบียนเพื่อศึกษาข้อมูลของระบบเราได้จากปุ่มที่ผมได้จัดเตรียมไว้ให้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าโอกาสมันก็เหมือนไอติมครับถ้าคุณไม่กินมันก็ละลายสวัสดีครับ